น้องครับ เดี๋ยวแยกบิลนะ เพราะเราต่างคนต่างจ่าย
เออ พี่สองคนเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอครับ ทำไมต้องแยกจ่ายด้วยล่ะครับ
จานนี้เท่าไหร่ครับน้อง
จานนี้หกสิบบาทครับ
จอย เดี๋ยวจานนี้ผมจ่ายเองนะ ที่เหลือคุณจ่ายเพราะว่าคุณเป็นคนสั่ง แล้วก็ ค่าอาหารทั้งหมดเนี่ย คุณจ่ายให้ผมก่อนนะ ส่วนของผมอ่ะเดี๋ยวผมโอนคืนให้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนครับน้อง เดี๋ยวช่วยห่ออาหารทั้งหมดเนี้ยของแฟนพี่ให้ด้วยนะ
ได้ครับคุณลูกค้ารอสักครู่นะครับ
เป็นไงอาหารอร่อยไหม อ่ะจอยนี่น้ำคุณ ยี่สิบบาทนะ
คะ
คุณจะโอนให้ผมหรือว่าจะจ่ายเงินสดอ่ะ จอย
คะ
ค่ากาแฟเมื่อกี้ผมจ่ายให้คุณแล้วนะ ของจอยแปดสิบห้าบาท ของผมห้าสิบบาท รวมเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้า เดี๋ยวคุณโอนจ่ายให้ผมร้อยหนึ่งเลยนะ ค่าที่ผมไปต่อแถวซื้อให้คุณอ่ะ
โอนแล้วนะคะ
โอเค จอย ค่าน้ำมันวันนี้ คุณเป็นคนจ่ายนะ เพราะว่าผมต้องส่งคุณไปทำธุระ ดังนั้นค่าน้ำมันคุณก็ต้องเป็นคนจ่าย ผมเติมไปสองร้อยอ่ะ คุณจ่ายคืนด้วยนะ
ค่ะ
โอเค งั้น ผมกลับก่อนนะ อ้าว มาเหรอ
นี่ฉันซื้อของไปฝากแม่คุณด้วยนะ ว่าแต่คุณซื้อตั๋วหรือยังอ่ะ
อืม ซื้อละ นี่ไงของผม
อ้าว ทำไมมีแค่ใบเดียว นี่อย่าบอกนะว่าคุณซื้อแต่ของตัวเองอ่ะ
ก็ใช่ไง คุณรีบไปซื้อเลยนะ รถเต็ม
คุณรู้ไหม ถ้าเราไม่ซื้อพร้อมกันเราจะไม่ได้นั่งข้างกันนะ บ้านแม่คุณก็อีกตั้งไกล ตั้งอีกแปดเก้าชั่วโมงเลยนะกว่าจะถึงอ่ะ
เอานะ ก็แค่ไม่นั่งด้วยกันเอง ไม่เห็นเป็นไรเลย คุณน่ะรีบไปซื้อตั๋วเลยนะ เดี๋ยวไม่ทัน
ไอ้ผู้ชายขี้งก ทีแรกฉันก็คิดว่าคุณเป็นคนประหยัด แต่ที่ไหนได้ คุณมันเป็นคนเห็นแก่ตัวมากกว่า ถึงว่าล่ะ ไม่มีใครคบ ไม่มีผู้หญิงคนไหนสนใจ ฉันว่า คุณอยู่คนเดียวเถอะ
เดี๋ยวก่อนจอย ผมผิดอะไรอ่ะ
คุณยังมีหน้ามาถามฉันอีกเหรอ คุณลองกลับไปคิดดูนะว่าที่ผ่านมาคุณเคยทำอะไรเพื่อฉันบ้าง อะไรอะไรก็มีแต่ฉันจ่ายก่อนตลอด พึ่งพาก็ไม่ได้ ความเป็นผู้นำก็ไม่มี ถ้ามีแฟนแบบคุณเนี่ยฉันอยู่คนเดียวยังจะดีกว่า เพราะงั้น เราเลิกกันเถอะ